สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 26 ข้อ 21 ถึง 23 พระคำได้กล่าวไว้ว่า ถ่านเป็นเชื้อเพลิงและฟืนเป็นเชื้อไฟฉันใด คนที่มักทะเลาะวิวาทก็เป็นเชื้อการวิวาทฉันนั้น ถ้อยคำของคนปากบอนเป็นอาหารอร่อย มันลงไปยังส่วนข้างในของร่างกาย ริมฝีปากที่ราบรื่นกับใจที่ชั่วร้ายก็เหมือนน้ำยาเคลือบที่อาบอยู่บนภาชนะดิน เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าได้เปรียบเทียบว่าคนที่เป็นคนที่มักเยาะเย้ยหรือว่าคนที่ชอบทะเลาะหรือคนที่พูดเอาแต่ใจของตัวเองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าคนไหนที่ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วก็นำพระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติแล้วก็เอ่ยพระคำของพระเจ้าออกมา คนนั้นก็จะเป็นริมฝีปากของเขาก็จะเป็นคนชอบธรรม ถ้าคนไหนพูดในสิ่งไม่ดีก็จะเป็นในด้านอธรรม ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราที่จะสะอาดบริสุทธิ์เหมือนกับพระเยซูคริสต์แล้วก็ให้เราเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าให้เราเป็นคนที่บริสุทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระล้างเราแล้ว แล้วก็ตัวเก่าที่อยู่ในร่างกายของเราได้หลุดออกไปหมดแล้วไม่มีสิ่งไหนสิ่งใดที่มันตกค้างอยู่ในชีวิตของเรา เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าโอ้พระเจ้าลูกขอถ่อมใจลูกขอเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าและลูกขอที่จะดำเนินตามพระวจนะคำของพระเจ้าและลูกขอที่จะให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกและชำระชีวิตของลูกหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยังเป็นความบาปหลงเหลืออยู่ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงชำระล้างให้หลุดออกไปโดยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมชีวิตเจิมสติปัญญาเจิมในงานรับใช้ในงานพันธกิจถวายตัวในงานรับใช้โอพระองค์เจ้าแล้วก็ดำเนินชีวิตเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าและอวยพระพรพี่น้องทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ